อันนี้พี่ม่อนมาซ่อมอะไรครับ มีคนอะไรมาให้ซ่อมดีกว่า
เนี่ยมีคนเอารถมาให้ซ่อมเนี่ย
รถกระป๋องของเทพใช่ไหม
รถกระป๋องนะไม่ใช่รถยนต์
ไม่ใช่รถยนต์นะ
อืม
เฮ้ยนี่เสากูไม่มีพอดี
เลว
เออเนี่ยพอดี
เออจะได้ป่าวะ
เลว
แม็กนัมกูไม่มีเสาพอดีเลย
ไปเลยแม็กนะ
ไปเลยแม็กนัมนี่รถเต้าหู้นะครับ อาการเป็นไงครับอาการเป็นไงครับเจ้าของรถเจ้าของรถไม่ออกกล้องเอาเสียงไหม
อืม
อาการหนอ
อาการครับติดเหลือง
ติดเหลือง ติดเครดิตบูโร
อาการไม่วิ่งครับไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งนี่คือไม่วิ่งเลยครับไม่ได้ไม่ไม่วิ่งแรง
ไม่วิ่ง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 
แปลว่า
มันมันเป็นพ็อปอยู่ตอนนี้
วันนี้ก็เลยมาเข้าอู่ม่อนลอนสัน
ตอนแรกจะไปส่งอู่พี่แว่น
แล้วเพื่อน
แต่พี่แว่นเขาทำรถใหญ่
อ่า อันนี้อาการแรกครับไม่เจ๊งพูดง่าย
ก็ไม่มีอะไรดีอ่ะ
โอ้โหไม่มีอะไรดีงั้นทิ้งเถอะ
เดี๋ยวพี่ม่อนจะอันนี้ค่าค่าเช็คเท่าไหร่นะครับสามหมื่น
สามหมื่นแปดพันล้าน
โอ้ยสัตว์ แพงแพงกว่าบิวควิกอีก
เช็คเสร็จแล้วนะครับดูอาการว่าจะทำไงดูดูหน่อยมันเป็นไงครับตอนนี้รางถ่านเน่าใช่ไหม
โหเน่าเด็ดดูในสภาพ
อ่านะครับรางถ่านเน่า
อย่าใช้คำว่าเน่าเลย
นะครับ
จะใช้คำว่าดูไม่ได้ง่ายกว่าเนี่ย
ดูปุ๊บดูปุ๊บเป็นไงครับจะซ่อมได้ไหมอาการนี้
มึงไปซื้อรถกระป๋องมาอีกคันหนึ่งมาสับอะไร
<laughs> กูว่าง่ายว่ะ
เออจริงๆนะ
ซื้อรถจีนอะไอไอตาเพชรอะ
เออ คือคิดอยู่เลยแบบเมื่อวานคุยพี่ม่อนอ่ะ
เฮ้ยแต่มัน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 ไม่เหมือนกัน body ไม่เหมือนกันเว้ย
ไม่แผงเหมือนกันเลย
มันมันใส่ได้ หมอมึงจะแปลงแผงใช่ไหมกูนึกว่า body อย่างเดียว
ใช่แปลงแผง โอ้ย เอา
โหสลับกระป๋องข้างในนี้ก็ได้แล้ว
เฮ้ยไม่ได้ดิอันนี้มันคนละคลื่นความถี่
จริงนะ สี่สิบ
เออมันคนละคลื่นความถี่
แต่เสียดายล้อไงล้อมันตรงหนังดิ
นี่สี่สิบเมกะเฮิรตซ์ โอ้โหแล้วก่อน
เอ้าก็ดึงล้อไปใส่ดิ
ลุงเจก็ไม่ไม่เป็นสองรองใครนะครับแล้วว่าป๋องมาก
แก่หรอ
อันนี้อันนี้อันนี้ว่างกันใช่ไหม
ว่าง
มาหาซ่อมโชค
หายไปสามชิ้นหนึ่งทั้งวัน
โอ้โหเนี่ย
ขายอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพี่ม่อนจะซ่อมคันนี้ได้หรือเปล่านะครับ
อ่ะซ่อมไม่ได้อ่ะ
เราจะถ่ายไปเรื่อยๆไม่ตัด
ไม่ตัด
จนกว่าจะเสร็จ
<laughs> ไม่ไหว
อ๋อเมมกล้องไม่ไหว
กูไม่ไหว
กูถือไม่ไหวกูเมื่อย
แก่แล้วก็เงี้ยอะไรเอะเมื่อยเอะเมื่อย
คันนี้ซื้อมาอะไร
อ้าวเหรอวันก่อนไม่เห็นบ่นเมื่อยเลย
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบด้วย
ไปไหนอะไป
มาสวยเปิดปุ๊บไม่เห็นบ่น
เย้
หกร้อย
เดี๋ยว
เมื่อยเลย
ห้าสิบค่าซ่อมเมื่อไหร่พันห้า
เย้โดนโดนโดนหกร้อยค่าซ่อมค่าซ่อมเท่าไหร่ดีครับม่อน
พันห้า
นี่ของป้อมนี่ทาโนมิขยับ
อุ้ยเสียง
ฮะ
ตา
เสียงอะไรเสียงอะไรอ่ะ
พูดเองนะ
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงโชว์มันตี
อืม
คันเร่ง ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
คุยไปก็ซ่อมรถ
หักหรือเปล่าหักหรือเปล่า
หักก็ดีเลยอยากให้หักอยู่
แม่งเหมาะแล้วเนี่ย
แล้วมึงไม่เอา body มาวะอยากเห็น body
เพิ่งล้างจะจะทำสี
เต้าหู้อะไรนะเต้าหู้อะไรนะเต้าหู้อะไรแบงค์
เต้าหู้เหลืองเต้าหู้เหลือง
เต้าหู้เหลืองสุด
โอ้เหลืองผัดอะไรผัดอะไรผัดถั่วงอก
สนุกมาก
ผัดถั่วงอก
ไฟอย่างดีเลย
อันนี้เรามานั่งภาวนาครับให้ซ่อมได้ใช่ไหม หมอม่อนจะเสียชื่อหรือว่าว่าจะซ่อมได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันอ้าวกูว่า
กูว่าเสีย
มันเกิดอะไรนะ
เสียแล้วถ้าไม่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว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 เมื่อกี้ลุงพูดอะไร
เดี๋ยวก่อนม่อนมันพูดมันพูดมันพูด
ลุงพูดอะไรกูว่าเสียเมื่อกี้ลุงก็พูด
อ่ามึงพูดมึงพูดกูว่าเสียนะ
ทำไมนะ
อ่า
ถ้าเสียไม่เป็นไรแต่ถ้าซ่อมได้เท่าไหร่ดีวะม่อน
ไม่ได้ ไม่คิดตังค์ระดับนี้แล้วนะ
เฮ้ยถ้าเสียไม่คิดตังค์แต่ถ้าถ้าซ่อมได้อะเท่าไหร่เออ
ซ่อมได้ก็โยนทิ้งไป
ใครทานรีโมทใครทานรีโมท
ใส่แล้ว
ไม่รู้ว่าวันนี้นอกจากต้องมีชาบูไม่ว่าแล้วต้องมี
เฮ้ย นี่เหรอ
โชว์
หมุนอยู่มั้งนี่
เด็กๆใช่
ฮะ
เสียงมอเตอร์
เด็กๆ เด็ก
ได้ยินเสียงมอเตอร์
มึง ชี้หายรถแค่หกร้อยสามสิบ
ถ่ายเครื่อง
ๆเจ้าคาชาบูสามร้อย
ค่าซ่อมนี่แค่เปิดเมมมาเนี่ย
เอาแล้วครับ
ฮะฮะอะไรนะ
เอาแล้วครับขอออกมาแล้วนะครับขอออกมาแล้ว
อะไรนะ
เฟืองมันไม่ขบหรือว่าพี่
เครื่องไม้เครื่องมือ
จ้ะ
หรือมอเตอร์ไม่หมุน
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการงัด
ฟันไม่รู้ไม่รู้ฟันให้หัวแบะ
อืม
เออใช่ป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ฟันให้หัวแบะ
ไม่รู้ ใช่มันต้องอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยเอาดอมบาเทอร์สักชุดดีกว่า
ไปซื้อกูซื้ออะไรรถจีนมาโมใส่กันดีกว่าเยอะเลยสบายใจด้วย
ดอนบัตเทอร์ดอนบัตเทอร์สักชุดนี่อย่างเงี้ย
เอ้า แล้วแล้วแล้วทำไมไม่ใส่อ่ะแล้วไม่ไม่ซื้อมาใส่
ก็ซื้อมาเมื่อวานแล้ววันนี้ได้ไปไหนอ่ะ
เออ
มาลุ้นที่จอดรถพันทิพย์เนี่ย
มันเอาเอาสักหน่อยวะ
ลุ้นทุกวัน
เวลาวิ่งแล้วมีไฟดังเลยรถไอ้นี่เลยอะไรนะ
โกดไรเดอร์
แก๊งแก๊ง
ไม่ใช่รถไอ้นั่นอะที่มีไฟอะไรนะที่สมัยก่อนอะไรเดอร์อะไรไนท์ไรเดอร์ไนท์ไรเดอร์มันชื่ออะไรวะ
ไอ้
โกดเหรอ
ไอ้รถดำอะ
ไอ้ไหนเออไหนไหนไรเดอร์อะไร
ไนท์ไรเดอร์มันชื่ออะไรวะรถมันชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรวะชื่อเรื่องอะไรวะ
เออรถมันชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรแล้ว
คนแก่
แก่ที่หนังอันนี้ว่ารถมันจะวิ่ง
พูดได้คิดคิดเอ้ยคิดคิดใช่ไหม
คิดมันสีเงินไม่ใช่เหรอสีบอล
คิดรถคิดสีดำ
สีดำสีดำ
สีดำ
สีดำเหรอ
ที่มันน่า
รถคิดไนท์ไรเดอร์เออ
เท่หน่อยเออ
เออใส่เสียงมาพูดได้ไฟเหรอไฟ
ไอ้นั่นไม่ใช่แล้ว อ้างไป รถจีนแล้ว
เอาแล้วครับอันนี้
ขูดขูดต่อฮะขูด
เอาอะไรออกมาครับเนี่ยเอาอะไรออกมา
ขั้วถ่านครับขั้วถ่าน
กลัวถ่านนะครับ
เอามาเสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำโม
สบาย
แผงวงจรนะครับยังถือว่าโอเคอยู่นะครับอันนี้ใส่รีเลย์เข้าไปนะรับรองวิ่ง นะครับ
ใส่ดีเลย
รีเลย์ในตัดในตัด
ไม่ใส่รีเลย์ไปก็ไม่ใส่รีเลย์
เสาบัวเสาบัวติดเสาบัวหน่อย
เสาบัว
ไปก็เท่าเดิม
เสาบัวอะไรเหี้ยอะไรเสาบัววิ่งในรางเหี้ย
ไม่ใส่รีเลย์ไปก็เท่าเดิม
ชอบว่ะ
เหรอ
เปล่าเพราะทำไมวะก็ใส่ไม่ได้ต่อสายอ่ะ
เอาเอาเอาอะไรนะสมัยเด็กต้องอะไรเอาตาไก่ออก
เท่ไงเท่ไงในตัดไง
เออใส่ใส่ลูกปืน
แล้วใส่ลูกปืน เออเอาตาไก่ออกใส่ลูกปืน
ไอ้นั้นมันรางไม่ใช่เหรอวะ
นั่นมันรางไงนั่นมันรางไงนี่มันบังคับ
ผมไม่ค่อยอินกับบังคับ
ไปเลย
ชอบล้าง
อันนี้เรา
แมกนัม
ล้างแล้วไม่ได้ต้องต่อเป็นอันนี้ด้วยสามล้อสองล้อสี่ล้อไม่เอาต้อง
อ๋อ
ต่อหลายชั้นด้วยทำหลายชั้นด้วย
หลายชั้น โครงใสจำได้โครงเมื่อก่อนสีส้ม
มอเตอร์นี่ของแท้ต้องพันเอง
มืดๆอันนี้เป็นเดือ
เดี๋ยวเราจะตัดกลับมาอีกทีเราลุ้นกันนะครับว่าได้ไม่ได้พี่ม่อนว่าจะทำได้ไหม
จะทำได้
อะไรนะ
ว่าจะทำได้ไหม
ไหม ทำได้หรือเปล่
เอ
ไม่รู้ลองดู
าจะทำได้ไหม
อจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเขาก็มาเก็บค่าลิขสิทธิ์หรอก
โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันถ้าไม่ได้เราจะโยนของมันเลยนะครับของอี
เราว่าไง
เฮ้ยไม่ได้เว้ยช่างมาก
ปุ้ย
ถ้าได้พี่ม่อนจะซื้ออุดหนุนของร้านแบงค์
ต้องได้เงิน
แล้วก็แล้วก็ให้
กันดั้ม
ให้พูดเป็นคนจ่ายเย้
เออได้เออ
กูเล็งมาเติมเกรดไว้
เออเออเออตามนั้นดีกว่า โอเคนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับอ่ะนะครับ
โหดร้าย อยู่ร้านทำไมร้าน
ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปไม่นาน
เออลุงโทษทีลุงช่วยดึงปลั๊กตีกูแรงทีเดี๋ยวแม่งไหม้
เรียบร้อย อ่า นะครับ
เดี๋ยววางก่อน
สรุปอาการเป็นไง
อาการเป็นแค่ขั้วถ่านเอง
แค่ขั้วถ่านเน่าแค่นั้นเอง
คือขั้วถ่านมันเน่าแล้วอย่างหนึ่งคือขั้วถ่านนะมันโดนกัดจนสึกแล้ว
นี่ลืมเอาของให้ม่อนซ่อม
ครับโอ้โหเฮ้ยวันนี้วันอะไรวะสวัสดีครับผม
นี่ครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ม
มันอะไรไม่รู้ขายได้สามชิ้นทั้งร้าน
เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยละติดละ
รถอะไรวะ
ค่าซ่อมเท่าไหร่วะ ค่าซ่อมเท่าไหร่ดีวะ
สามแสนแปดหมื่น
อะไรนะไอ้มอนบอกอะไรตะกี้ร้านไอ้แบงค์เหรอร้าน
สามสามหมื่นสามหมื่นแปดพันละ
อยากได้อะไรนะอยากได้อะไรนะ
มัตเตเกตทั้งตัว
บัตเตอร์เกตอยากได้บัตเตอร์เกต
อย่างเงี้ยลุง ขั้วถ่านตรงเนี้ย
โอ้ยเรือดำน้ำด้วยว่ะ
มันสึกไปหมดละ
อ่า
อันนี้ผมก็เลยทำตะกั่วขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นตัวขั้วถ่านใหม่
เอ้ยอยู่ว่าเขาตะกรวดได้
อ๋อเพิ่มตะกั่ว
แล้วก็ขัดในตรงเนี้ยเมื่อกี้ที่ผมตะไบขัดอ่ะ
ไงอ่ะ
อ่า
เพราะว่าตรงเนี้ยเนี่ยมันกัดแล้วจนเนี่ย
พูดง่ายๆแค่ ตะไคร่นะไอ้ตะกันค่าค่าตะกัน
ก็คือตะกายของไอ้แบตเตอรี่เนี่ยเขาไปกัด
ใช่แค่นั้นเอง
อืม
อันนี้เราก็ฟันมันให้หัวแบะเลยดีกว่านะครับสำหรับไอ้เจ้าของ
อืม
ใช่
อันนี้
บอกแล้ว
ค่าค่ากันดั้มมึงเท่าไหร่นะ
แล้วแต่ตัว
เท่าไหร่นะ
ร้านนั้นขายไม่แพงดอก
เท่าไหร่ครับตัวที่ม่อนอยากได้
บาบาทอนแล้วกัน
พันห้า
พันห้าอย่างนั้นค่าซ่อมพันห้านะ งั้นค่าซ่อมพันห้าสำหรับอีปุ้ย
เฮียลูกค้าเต็มร้านแล้ว
นะครับ ไหนลองเทสหน่อย ใส่ถ่านละ
แต่ฐานะลุงกดรีโมทได้เลย เนี่ย
อ่าวิ่งแล้วล้อหมุนแล้ว
จะเสียดายปุ้ยมันไม่ยอมเอาโครงรถมาให้โชว์
อ่า เดี๋ยวนะให้หมุน
เนี่ย แต่ลุงลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้เนี่ย
นี่นี่ นี่นี่ อันนี้อาการไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะ
ไม่ยากเท่าไหร่ไม่เพราะวงจรที่ผมดูมาแล้ววงจรมันไม่ได้สกปรกนะ
ใช้ได้อยู่เออวง
ถ้าวงจรแบบโอ้โหขึ้นขี้เกลือลาขึ้นก็ลาก่อน
ดู ก็เรียบร้อยอันนี้ง่ายๆครับรับได้เลยท่านใด สนใจนะครับก็เพจหมอม่อนซ่อมได้นี่นะ โอ้โหรถดิฟ แมกนัมก็มีนะ เฮอริเคนโซนิกก็มีนะนะครับ ไอชนชนให้มันหักเลยแล้วเหรอวะ ดิฟดิฟ ดิฟ
แม่งรถดีสดชื่น
ดิฟดิฟ อ่ะก็โอเคนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับการซ่อมเอ้ยไม่ได้ชื่นชอบท่านใดมีของเล่น ลองปรึกษาพี่ม่อนซ่อมได้เพจหมอม่อนซ่อมได้ดู นะครับโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายแล้วพี่ม่อนบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย